เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 21 กันยายน 2566 เราจะมาอัปเดตข่าวดีสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นี้กันนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook เรื่องเล่าข่าวเกษตรนะคะ แจกแล้ว 40,000 รายเอกสารสิทธิสปก.ให้กับทายาทพี่น้องเกษตรกร โดยเพจ Facebook เรื่องเล่าข่าวเกษตรนะคะ ได้โพสต์อัปเดตข่าวดีแจกรัวๆสปก.ส่งมอบเอกสารสิทธิสปก.ให้กับทายาทเกษตรกรแล้วกว่า 40,000 ราย และก่อนรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เปิดยอดตัวเลขสปก.ส่งมอบเอกสารสิทธิที่ดินให้กับทายาทของเกษตรกรผู้เสียชีวิตไปแล้ว 40,000 รายนะคะ จากยอดยื่นขอรับมรดกสิทธิ์จำนวน 50,000 ราย โดยเกษตรกรที่ได้รับเอกสารสิทธิสปก.ที่เสียชีวิตมีทั้งสิ้น 200,000 ราย ค่าที่เหลือทั้งหมดอีกจำนวน 150,000 ราย เข้าสู่กระบวนการยื่นขอรับมรดกสิทธิ์ภายในปี 2567 ด้านเกษตรกรปลื้มได้รับมรดกสิทธิ์ที่ดินนะคะ การดำเนินการของสปก.ตามระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการคัดเลือกและจัดที่ดินให้แก่เกษตรกร การตกทอดทางมรดกสิทธิ์ การเช่าหรือเช่าซื้อ และการจัดหาทรัพย์สินและหนี้สินของเกษตรกรผู้ได้รับที่ดินปี 2564 หรือที่เรียกกันว่าระเบียบคัดเลือกปี 2564 นะคะ ได้กำหนดเกี่ยวกับการโอนตกทอดมรดกของเกษตรกรที่เคยได้รับสิทธิ์ในที่ดินจากสปก.โดยสปก.จะส่งต่อสิ่งเหล่านี้ไปให้ทายาทของผู้เคยได้รับสิทธิ์ ซึ่งขณะนี้ผู้เสียชีวิตในเขตปฏิรูปที่ดินมีประมาณ 200,000 ราย เป็นที่มาของการที่สปก.จะเร่งรัดให้ทายาทเกษตรกรมายื่นขอรับมรดกสิทธิ์ในกรณีที่ผู้ได้รับสิทธิ์สปก. 4-01 เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ซึ่งมีการกำหนดในระเบียบดังกล่าวว่ากรณีเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์เสียชีวิตต้องรีบดำเนินการโอนสิทธิ์โอนมรดกให้กับทายาทภายใน 1 ปี แต่ถ้าไม่เสร็จภายใน 1 ปี สามารถผ่อนปรนไปได้อีก 1 ปี ปรากฏว่าระเบียบออกปี 2564 ภายใน 1 ปีก็คือปี 2565 และผ่อนปรนได้อีก 1 ปี ครบกำหนดกลางเดือนกรกฎาคม 2566 ต่อมามีการขอมติคปก.ขยายไปอีก 1 ปีนะคะ จนถึง 15 กรกฎาคม 67 ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงมีคนรอยื่นคำขอเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ ดร.วินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุข เลขาธิการสปก.ได้เน้นย้ำนะคะว่าอย่าให้ประชาชนมารอคิวรับบริการมากเกินไป เพราะจะถูกมองว่าสปก.ไม่สามารถให้บริการประชาชนได้ ทั้งที่เป็นหน้าที่ของสปก.โดยตรง และเลขาธิการสปก.ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพิจารณาว่า ต้องใช้คนเพิ่มเท่าไหร่ทำให้ขณะนี้ได้มีวิธีการที่สปก.จะขับเคลื่อนในปีหน้าก็คือปี 67 นะคะโดยสปก.จะมีหน่วยโมบายเป็นหน่วยเคลื่อนที่เข้าไปในหมู่บ้านและจะมีงบให้แต่ละจังหวัดไปจ้างคนจ้างนิติกรเพิ่มในการทำงานนะคะดังนั้นในส่วนของพี่น้องเกษตรกรผู้เสียชีวิตที่เหลืออีกจำนวน 150,000 รายจะเข้าสู่กระบวนการยื่นขอรับมรดกสิทธิ์ได้ครบในปี 67 ส่วนคนที่ไม่ยื่นขอรับมรดกสิทธิ์ก็จะเข้าสู่กระบวนการยึดที่ดินคืนและอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญซึ่งประชาชนควรรู้เช่นเดียวกันได้แก่นะคะพรบการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมปี 2518 ซึ่งเจตนารมณ์ของพรบการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมปี 2518 ส่วนหนึ่งมาจากพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็คือให้มีที่ดินทำกินไปชั่วลูกชั่วหลานซึ่งสอดคล้องกับการโอนมรดกสิทธิ์ไปให้ทายาท เมื่อสปก.จัดที่ดินให้แก่เกษตรกรไปแล้วนะคะเกษตรกรมีหน้าที่ตั้งใจทำกินในที่ดินนั้นทำกินแล้วเมื่อเจ้าของสิทธิ์เสียชีวิตก็จะโอนตกทอดไปให้ทายาทตามที่ระเบียบต่างๆที่กฎหมายกำหนดนะคะ ขณะเดียวกันนะคะหลักใหญ่ของพรบการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมปี 2518 เจตนารมณ์ต้องการคุ้มครองที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเพราะฉะนั้น การที่มีระเบียบคัดเลือกปี 64 ส่วนหนึ่งทำให้สปก.พบการใช้ที่ดินไม่ถูกวัตถุประสงค์สปก.คาดการว่าในจำนวน 200,000 รายมีประมาณไม่เกิน 5% ที่ใช้ที่ดินไม่ถูกวัตถุประสงค์แล้วไม่กล้ามายื่นขอรับมรดกสิทธิ์ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งที่สปก.จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบสิทธิ์แล้ว ยึดคืนที่ดินคืนแล้วนำมาจัดใหม่นะคะแต่ละปีสปก.จะมีระบบตรวจสอบสแกนพื้นที่ในเรื่องการใช้ที่ดินผิดวัตถุประสงค์ โดยใช้วิธีให้ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นให้การรับรองว่าได้พบเห็นการกระทำผิดในพื้นที่สปก.หรือไม่อีกส่วนหนึ่งใช้ดาวเทียมภาพถ่ายทางอากาศว่า ถ้ามีการก่อสร้างหรือมีการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่แทนที่จะเป็นทุ่งนาสีเขียวต้นไม้สีเขียวกลับเป็นหลังคาตึกก็จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบเพื่อคุ้มครอง อนุรักษ์ที่ดินพวกนี้ให้เป็นพื้นที่เกษตรกรรมอย่างต่อเนื่องชั่วลูกชั่วหลานซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่เป็นเจตนารมณ์ของพรบการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรปี 2518 นะคะในส่วนเรื่องของการคุ้มครองที่ดินเกษตรกรรมสำหรับพื้นที่ของสปก.มักจะได้ยินคำว่าดินเลวน้ำแล้งแต่สปก.มีงบประมาณที่จะไปปรับปรุงพื้นที่ทั้งในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องการพัฒนาอาชีพมีการส่งเสริมการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ต่างๆซึ่งมีการลงทุนในพื้นที่ทำให้พื้นที่มีมูลค่าสูงขึ้นสปก.จำเป็นต้องคุ้มครองพื้นที่เหล่านี้ไว้ นอกจากนี้นะคะสปก.มีแนวคิดที่จะปรับปรุงในเรื่องของการอำนวยความสะดวกประชาชนเกี่ยวกับการยื่นขอรับมรดกสิทธิ์ให้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ก็คือแม้ว่าในปัจจุบันทายาทจะยื่นขอรับมรดกสิทธิ์ทางออนไลน์ได้ แต่ ก็ต้องเดินทางไปยังสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมในจังหวัดที่ดินนั้นตั้งอยู่เพื่อทำการสอบสวนสิทธิ์เช่นที่ดินสปก.ของพ่อแม่ซึ่งเป็นเกษตรกรเสียชีวิตนะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายแต่ทายาทปัจจุบันอาศัยอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทายาทก็ต้องเดินทางไปยังสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดเชียงรายอยู่ดีซึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางและเสียเวลามากแต่ต่อไปในอนาคตนะคะเมื่อทายาทยื่นขอรับมรดกสิทธิ์ทางออนไลน์สามารถดำเนินการสอบสวนสิทธิ์ที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินที่ทายาทอาศัยอยู่ได้เลยไม่ต้องเดินทางไปยังสำนักงานปฏิรูปที่ดินที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่นะคะเนื่องจากมีการจัดเก็บข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับที่ดินสปก.ไว้ในคอมพิวเตอร์เพียงแต่ขณะนี้สปก.กำลังพิจารณาในเรื่องของข้อกฎหมายและกฎระเบียบว่าเปิดช่องให้ทำได้หรือไม่และจะต้องแก้กฎระเบียบอะไรบ้างหรือไม่มิฉะนั้นทำไปแล้วอาจเกิดปัญหาตามมาภายหลังได้และรอความพร้อมในเรื่องของระบบออนไลน์ของสปก.ซึ่งต้องมี Big Data ในการจัดเก็บข้อมูลซึ่งปัจจุบันสปก.ยังไม่พร้อมเท่าที่ควรนะคะแจ้งข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับมรดกสิทธิ์เรื่องที่ดินของสปก.นะคะแจกแล้วกว่า 40,000 รายเอกสารสิทธิสปก.ให้กับทายาทเกษตรกรอัปเดต 21 กันยายน 2566 นะคะ